สวัสดีครับ มาพบกับ ช่องน้องไม้ช่องต้นไทย ชาแนล นะครับ วันนี้พามาเบิงฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะซ่อมบำรุงขาขาดเนาะ วันนี้ ครับ มาเบิงแมสซี่กับฟอร์ดนะครับเนาะ มาเบิงลักษณะผานดันนะครับ ของฟอร์ด ฟอร์ดกับแมสซี่เนาะครับ ใน ได้ไอ้ได้ไส้ได้ลองตัดสินใจเบิ่งเนาะครับ เบิ่งว่า มันต่างกันขนาดไหนนะครับ ฟอร์ดเขาก็ขึ้นซื้อนะครับฟอร์ดสองเพลา เนาะเป็นฟอร์ดสองเพลา เป็นฟอร์ดรุ่นใหญ่นะครับฟอร์ดรุ่นใหญ่ฟอร์ดสองเพลาเลยหกหกหนึ่งศูนย์นะ ขั้นหนาเป็นขั้นคาราโลนะครับ เป็น สองเพลาแท้นะครับสองเพลาแท้ ครับ จุดสังเกตคือไอ้เบิ้งใบผานครับ ใบผานต่างกันหลายป่ะครับต่างกันครับครับ ครับ ขนาดความสูง ของรถเนาะครับเนาะ มันขนาดความสูงครับ ความสูงก็ใหญ่กว่ากันหลายครับ ใหญ่กว่ากันหลายเนาะ ครับฟอร์ดก็ไว้แห้งแล้วนะครับ เบิ่งแมสซี่เนาะ เบิ่งเบิ่งมุมไกลนะครับ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดครับรถเนาะ แมสซี่กับฟอร์ดจะปะทะกันนะครับออกงาน เคยออกงานนำกันอยู่นะครับ มื่อนี้ฟอร์ดจะไปปฏิบัติงานอยู่หนองคายนะครับจังหวัดหนองคาย ก็เลยก็ต้อง ปรับปรุง ฟอร์ดนะครับเนาะเบิ่ง ให้ ซี่ได้เบิ่งเนาะครับเบิ่ง ความอลังการนะครับฟอร์ดห้องกับวายใหญ่เนาะครับเนาะ ก็มาเป็นเอ เจอแมสซี่เข้าไป ครับฟอร์ดหนาวเลยครับ เนาะ เบิ่งขนาดใบดันนะครับ ใบดันก็พิจารณานะครับ ดันงานกันรถไถฟอร์ดนี่ ถ้าเบิ่งคร่าวๆนะครับ ต่างกันประมาณ เกือบสามสิบเส้นนะครับประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ความสูงของใบก็สูงกันอีก สูงกว่ากันประมาณห้าเส้นนะครับแล้วใบมันใหญ่กว่านะครับใบ เห็นไหมครับ ลักษณะใบผานเนี่ยคิดกันเลยครับ ตีกับน้องเลย ตัวใหญ่กว่าสูงกว่า เง่ากว่านะครับ การดันมันพลังมหาศาลเนาะครับเนาะ โอ้สุดยอดว่าฟอร์ดสุดยอดแล้วนะครับมาเจอแมสซี่คันนี้ สุดยอดกว่าฟอร์ดนะครับ น้อยไปเลยนะครับ ยางก็น้อยไปเลย ล้อน้อยยางน้อย ยางน้อยเบิดนะครับน้อยไปเลย ติดกันนะครับเนาะ โอ้สุดยอด เบิ่งเนาะครับ เครื่องนิ่มนะครับฟอร์ดเครื่องนิ่ม มาฟังเสียง สวยงามครับ เครื่องแห่งดีครับเครื่องแห่งดี ครับผมมีปัญหาอย่างครับ เดี๋ยวมาซ่อมแซมปรับปรุงบางส่วนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปให้งานในอยู่หนองคายเนาะ ไปลุยงาน โอ้เห็นแมสซี่เรา คิดกันนี่เลยครับคิดกัน คิดกัน คือมันไงผิดกันครับครับ ต่างกันหลายครับ ก็เป็นงานซ่อมบำรุงนะครับเนาะ วันนี้เขามาซ่อมบำรุงฟอร์ดครับผม ครับมาเบิ่ง นี่พอไทยเบิ่งครับ อันนี้ก็ซ่อมบำรุง ขาขาดนะครับ ซ่อมบำรุงขาขาด ขาขาด หักนะครับ ขาขาดหัก เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องต้นไทย ชาแนล น้ำนะครับเด้อ คลิปนี้กับฝากเบิ่งเนาะ งานซ่อมแซมบำรุง รถมือนี้ได้ซ่อมแซมครับมือนี้ไม่ได้ออกหน้างานครับ ซ่อมแซมอยู่ใน หน่วยงานเท่านั้นครับเนาะสวัสดีครับ